สวัสดีอีกครั้งนะครับ อีกทริคหนึ่งนะครับที่เอกจะแชร์นะครับเป็นเรื่องของความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือการเปิดประตูรถนะครับ หลายคนนะครับก็จะใช้รีโมทแบบนี้นะครับในการเปิดประตูรถนะครับ ซึ่งถ้าเราเดินทางคนเดียวแบบนี้เนี่ยนะครับเราอยู่ในพื้นที่ที่ เป็นเป็นเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ การเปิดประตูรถพร้อมกันทั้งสี่บานเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยจะมีคนขึ้น ในประตูอื่นๆได้นะครับ ซึ่ง Mercedes เองนะครับเขาก็คำนึงถึงเรื่องนี้นะครับ โดยมีเราสามารถที่ตั้งค่านะครับในการปลดล็อกเนี่ยเฉพาะคนขับเท่านั้นได้นะครับ ดูยกตัวอย่างนะครับ เอาล็อกก่อนนะครับ ปลดล็อกนะครับ ลองเปิดประตูหลังนะครับ ไม่ติดนะครับ ไม่เปิดไม่ได้นะครับ นี่เปิดได้นะครับ นี่นะครับ นะครับ จะเปิดได้เฉพาะประตูคนขับเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปิดทั้งหมดล่ะทำยังไงนะครับ ก็กดสองทีครับ แค่นี้เราก็จะเปิดประตูหลังได้แล้วนะครับ ถามว่าตั้งค่ายังไงเดี๋ยวเอกสอนนะครับ หลายคนอาจจะทราบอยู่แล้ว หรือหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ วิธีการตั้งค่าของเขานะครับ ก็คือ กดปุ่มนะครับ ตัวนี้สมมุติว่าคือ default ของเขาเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นการเปิดทุกบานนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เพียงแค่เรากดตรงนี้นะครับ อยู่นอกรถนะครับ กดล็อกรถหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดปุ่มล็อก แล้วก็ unlock แบบนี้ค้างเอาไว้นะครับ จนรถนะครับ มีไฟกระพริบ นะครับ มันก็จะเข้าสู่โหมดโดยอัตโนมัตินะครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าสังคมสมัยนี้ก็น่ากลัวนะครับ เผื่อเปิดล็อกขึ้นมาแล้วเผื่อเขาเปิดขึ้นมาแล้วมันก็น่ากลัวนะ